สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะปล่อยรถคันหน้ายักษ์ตัวนี้นะคะ เจ โอ เจ็ด ซี เครื่อง อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงปั๊มสายนะคะ ห้าสูบตัวนี้เป็นหัวหน้ายักษ์ตอนเดียวนะคะ HINO หน้ายักษ์ตอนเดียวสี เหลืองมะนาวนะคะ คันนี้เหลืองมะนาว สเปคคันนี้ ความยาวกระบะยาวยาวกว่าเพื่อนหน่อย เพราะว่า อันนี้ลูกค้าสั่งเองนะคะ ความยาวสามเมตรแปดสิบ เสาจะสูงเมตรหนึ่งเลยนะคะ ระแนงสามตัว ทำเป็นสีเหลืองมะนาวนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้รุ่นนี้ราคาพร้อมจบอยู่ที่เจ็ดแสนถ้วนนะคะ เป็นคัสซีไทย ถ้าคัสซีนอกจะขายอยู่ประมาณเจ็ดแปด เจ็ดแสนแปดแล้วนะคะคัสซีนอก ตัวนี้ใส่ฝาครอบเลสนะคะ เล่นลายน้ำเงินตัดกับสีรถแบบ เด่นชัดมากคันนี้ เสาสูงหนึ่งเมตรเลยนะคะ ตัวนี้ เสากระบะสูงหนึ่งเมตร ใส่ระแนงสามตัว ความยาวกระบะก็อยู่ที่สามเมตรแปดสิบ ลูกค้าต้องการสเปคไหน ก็ราคาที่แจ้งไปก็คือไม่เกินสี่เมตรนะคะ ถ้าเกินก็เพิ่มราคาเพิ่มเงินเอานะคะ ตัวนี้สามเมตรแปดสิบ เสาสูงหนึ่งเมตร ระแนงอยู่สามตัวนะคะ ทำเป็นสีเหลืองมะนาว ภายในก็ลงแว็กเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ทำความสะอาดลงแว็กแล้ว ใครมองหาราคาเบาสุดก็จะเป็นหัวสมอหัวหน้ายักษ์ ตอนเดียวเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะคะ ที่เบาสุดแล้ว ก็ราคาตอนนี้อยู่ที่เจ็ดแสนถ้วนนะคะ ใส่คัสซีไทย ถ้าเป็นคัสซีนอกก็อยู่เจ็ดสิบแปด พร้อมแต่งพร้อมทะเบียนแล้วนะคะ ใครมองหาราคาเบาๆค่ะ เป็นหัวรุ่นนี้ แล้วก็เป็นหัวสมอก็สวยเหมือนกัน แต่งสวยเหมือนกันนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ผ้าใบหน้าไม่ใส่หมวกนะคะ สั่งแต่งประมาณนี้ นี่ก็เสร็จสรรพแล้วลูกค้ามารับ มารับวันนี้แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้พร้อมส่งมอบ ใครมองหาสเปคไหนรุ่นไหน อ่า เป็น อีซูซุ HINO หรือว่ามิซูนะคะ โทรมาสอบถามทางอู่ได้เลยนะคะ ยังมีรถว่างอยู่ หรือเป็นสิบล้อ สิบสองล้อ ซีรีส์เจ็ดร้อยก็มีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้จบแค่นี้ค่ะ